เพื่อยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ เราควรทำความสะอาดคราบสิ่งสกปรกต่างๆ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสเปรย์โฟมทำความสะอาดสูตรน้ำนะครับ WD-40 Specialist Fast Acting Degreaser ที่สามารถกำจัดคราบจระบี น้ำมันและสิ่งสกปรกในทันทีที่เนื้อโฟมสัมผัสที่พื้นผิวครับ วิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเขย่ากระป๋องก่อนใช้งาน ข้อที่สอง ฉีดสเปรย์ไปที่ชิ้นงานให้ทั่ว ข้อที่สาม ปล่อยทิ้งไว้สักพักให้เนื้อโฟมสลาย หรือประมาณ สามสิบ วินาที ก่อนเช็ดด้วยผ้า หรือขัดด้วยแปรง ข้อที่สี่ สามารถเช็ดหรือล้างออกด้วยน้ำและฉีดสเปรย์ซ้ำได้ตามความต้องการครับ ข้อควรระวังนะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า ควรถอดปลั๊กไฟฟ้าออกจากอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด และปล่อยทิ้งไว้ให้พื้นผิวอุปกรณ์เย็น ก่อนฉีดพ่นสเปรย์ครับ สามารถล้างออกได้ง่าย ไม่ทิ้งคราบ ช่วยให้เครื่องจักรและอุปกรณ์ทำงานได้อย่างราบรื่น และยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ด้วยนะครับ Next Level Pro ประสิทธิภาพเหนือระดับสำหรับมืออาชีพ